สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะถือเป็นฤกษ์ที่ดีจริงๆ เพราะว่ามีคู่รักในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่ เข้าพิธีวิวาห์ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นถนนเจริญกรุง นั่นก็คือคู่ของคุณแอร์ ภัณฑิลา ฟูกลิ่น แล้วก็คุณไอซ์ รัชสิทธิ์ ซึ่งทั้งสองคนนะคะก็ได้สวมแหวนเตรียมใช้ชีวิตคู่เรียบร้อยแล้ว โดยในงานนี้นะคะสาวแอร์ได้มาในชุดเจ้าสาวสีขาว และหนุ่มไอซ์ก็มาในชุดเจ้าบ่าวสีเทา สวยหล่อสง่างดงามมากจริงๆ ซึ่งในอินสตาแกรมของคุณชมพู่ธัญสิตา หรือว่าชมพู่ก่อนบ่ายนะคะก็เดินทางไปร่วมงานพิธีในช่วงเช้า ได้เผยรูปที่เต็มไปด้วยโมเมนต์ความอบอุ่น กับพิธีมงคลสมรสของแอร์และไอซ์หลังจากสวมแหวนครองชีวิตคู่ พร้อมกับอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวว่า ยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่สวยหล่อมาก เหมาะสมกันสุดๆเลยจ้า เช่นเดียวกันนะคะดีเจมะตูมนี่ก็โพสต์ภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาว ในวันนี้ช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นทั้งคู่ก็จะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ทีมข่าวต้องขอแสดงความยินดีกับสาวแอร์และหนุ่มไอซ์มาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ